ท่านสาธดุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับอนุสติสิบรายการก็จบไปแล้วแต่ว,ว่าก็ควรจะสรุปกันให้ฟังมาสรุปกันสักหน่อยหนึ่งว่าการศึกษาในอนุสติทั้งสิบรายการนี้พูดกันมาครอบทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน แต่บางทีบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะเข้าใจว่าถ้าจะใช้เป็นถ้าจะใช้เป็นฌานสมาบัติทั้งสิบอย่างนี่จะได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้วิธีที่จะใช้เป็นฌานสมาบัติให้ถึงฌานสี่ทั้งสิบอย่างก็ต้องตั้งเอาอารมณ์ขอนิมิตอ่า คืออาการของกรรมาฐานอเนนุสติทั้งสิบนี้ควบคู่กันกับอนาปานุสติกรรมาฐานอย่างพุทธานุสติแล้วก็มีการปฏิบัติเป็น2แบบคือแบบหนึ่งก็ได้แก่การทรงอารมณ์อาคลมีอารมณ์คิดเรียกว่าคิด เป็นในทํานองที่เรียกว่าพิจารณาความดีของพระพุทธเจา้าแต่ว่าอีกอันหนึ่งแล้วก็ใช้แบบนี้ใช้คําภบวนาแทนใช้คําภบวนาเป็นภาบนาควบคู่กับลมให้ใจเข้าออกรวมความมาทั้งสิบอย่างนี่แหละใช้ควบคู่กับลมให้ใจเข้าออกทั้งหมดเมื่อควบคู่กับลมให้ใจเข้าออกแล้วในเมื่อลมให้ใจเข้าออก ในเมื่อลมให้ใจเขาออกส่งถึงฌานไหนกรรมาฐานกองนั้นก็ส่งถึงฌานนั้นก็ทราบกันอยู่แล้วว่าลมให้ใจเขาออกสามารถส่งได้ถึงฌานสี่ก็เป็นอันว่ากรรมาฐานทุกกองแล้วก็สามารถทําฌานสี่ได้หมดถ้าจะถามว่าอย่างจาคานุสติกรรมาฐานหรือว่ามรณานุสติกรรมาฐานอุปสมานุสติกรรมาฐานทำยังไงก็เหมือนกัน และควบคู่กับอามณ์ให้ใจเขาออกเพราะอารมณ์ทราบปฏิบัติไปใช้อารมณ์แบบนี้ภาวนาตามอนุสติทั้งหลายเหล่านั้นช่นพุดธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติจาคานุสติศีลานุสติเทวตานุสติมรณานุสติอุปสมานุสติกาญจกตานุสติหรือว่าอะไรก็ตามเถอะ ถ้าจิตเข้าถึงฌานที่สองอนุสติทั้งหลายเรานั้นจะหายไปต่อไปก็จะเหลือแต่อนาปานสติแล้วคุมอนาปานสติไปถึงฌานสี่อารมณ์จิตทั้งหมดก็จะเป็นฌานสี่ไปด้วยหรือเรียกว่ามาฐานส่วนนั้นก็เป็นฌานสี่ไปด้วยนี่ถ้าสามารถทำอนุสติทั้งหมดให้เข้าถึงฌานสี่ได้ โดยใสยควบคุมกับลมให้ใจเขาออกเย <c oughs> นั้นพระโบราณอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติมาแล้วได้ผลทุกท่านจึงได้พยายามสอนสอนให้ทราบให้รู้เวลาวิชาปฏิบัติสอนใคช้ให้ไปปฏิบัติท่านใช้ใช้ลมให้ใจเขาออกควบทุกกอง วิเยเป็นพุทธานุสติก็ตามธรรมานุสติสังขานุสติก็ตามหรืออนุสติทั้งหมด <c oughs> ท่านสอนให้รู้ลมให้ใจเข้าออกไปด้วยแล้วก็ให้ภาวนาในจุดนั้นไปด้วยเพื่อเป็นการทรงฌานทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอนนาปานุสติกรรมฐานเป็นตัวฌานเป็นตัวยืนในเมื่อถึงฌานที่หนึ่งอนุสติทั้งหมดอย่างทรงตัว พอทิ้งฌานีสองอนุสติทังหลายหายไปนี่ถ้าภาวนาเฉยๆถ้าจับเป็นภาพนิมิตสมมุติว่าจับภาพพระพุทธร,รูปนี่เป็นกสินถ้าจับภาพพระพุทธร,รูปควบกับลมให้ใจเขาออกเป็นกสินกสินสามารถทรงได้ทิ้งฌานสี่อนาปานุสติก็สามารถทรงได้ทิ้งฌานสี่ ที่ต้องควบอนาปานสติด้วยก็เพื่อกันความฟุ้งซ่านของจิตท่านบอกท่านอาจารย์ตอบว่ารู้แล้วว่าพุทธานุสติจับได้ง่ายถ้าทำมานุสติล่ะทำมานุสตินี่ท่านจับภาพแทนเป็นดอกมะลิแก้วเพราะว่าเห็นพุทธานุสติด้วย แล้วจับภาพตั้งภาพขึ้นมาเหมือนก็บดอกมะลิแก้วที่ไหลแพรวๆออกมาจากพระโอษฐ์ของคอง์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าอันนี้จัดว่าเป็นเป็นธรรมานุสติแต่ต้องมีกำลังใจเข้มข้นนะได้ต่อไปสำหรับสังขานุสตินี่ก็ไม่อย,ยางจับภาพประสงค์ไปอารมณ์ มาศีลานุสตินี่ก็นึกถึงศีลแต่ว่าจิตยืนอยู่ที่พุทธานุสติกรรมฐานในจากคานุสตินั้นเราจับได้ไหมายก็อเอาภาพของทานการบริจาคที่เราให้เป็นภาพแทนควบกับอนาปานุสติกรรมฐานสําหรับเทวตานุสติกรรมฐานนึกถึงภาพเทวดาตามภาพเขยงก็ได้รูปใดรูปหนึ่งไปอนุสติ สำหรับมรณาุุสติจนึะกจับเอาภาพคนตายคนใดคนหนึ่งเข้ามาตั้งควบกับลมให้ใจเข้าออกแล้วก็สำหรับอุปสมานุสติกรรมฐา,านเราไม่มีภาพจับถ้าเราจะจับภาพพระพุทธรูปแทนคนได้ว่าท่านที่เข้าถึงพระนิพพานองค์แรกคือพระพุทธเจา้าก็จะจับภาพพระพุทธเจ้าแทนแต่พิจารณาภาวนาไปในด้านเป็นด้านดของนิพพานคือว่านิพพานนังและนิพพาน,นาสุขขัง อย่างนี้ได้ทั้งหมดนี่สรุปให้ฟังว่าถ้าฉลาดในการปฏิบัติใจถึงทานฌานสีนั้นมันถึงได้ทุกอย่างในเขาได้โปรดทราบว่าอาตมาไม่ได้หาว่าใครเขาโง่นะถือว่าทุกท่านฉลาดด้วยกันหมดนนเป็นอนุวา <c oughs> เมื่อเราเข้าใจวิธีการที่จะทำมนุสติทั้งสิบระการเข้าถึงฌานสีแล้ว หากว่าท่านจะถามว่าจะใช้อนุสติทั้งหมดนี้ฝึกในด้านเตวิโชชล,ลพิญโยปฏิสัมพิทัปโต,โตได้ไหมก็ต้องขอตอบว่าจะฝึกได้แต่เฉพาะเตวิโชกับปฏิสัมพิทัปโตเท่านั้นจะเอาเป็นชล,ละ,ะจะเอาเป็นชล,ละพิญโยนี่ไม่ได้เพราะว่าชล,ละพิญโยนี่มีวิธีการฝึกยากมาก ต้องใช้กสินทั้งสิบรายการเขาฝึกควบกันและชำนาญในชายของก็สินทั้งหมดอย่างนี้จึงจะสามารถฝึกให้เข้าทิ้งจุดได้แต่ถ้าหากว่าท่านจะใช้ในด้านเทวีโชเลสปริสัมมิทัปโตอันนี้ทำได้ถ้าจะถามว่าทำยังไงก็บอกแล้วนี่สำหรับ เตวิโชขึ้นด้านทิพยคุยานในเวลาที่ฝึกที่แนะนำมาในพุทธานุสติกรมฐานสามารถทำได้แบบสบายหากว่าจะใช้เป็นบริสันมิทัป,ปโตก็เอากระสินกองนั่นแหละคือภาพพระพุทธร,รูปก็ดีภาพพระสงค์ก็ดีที่เราสามารถทรงได้ถึงฌานสีเป็นกระสินจับภาพกระสินแล้วเพื่อกรสินทิ้งไป จับอรูปเข้ามาแทนคืออากาสารนัญญายตนะพิจารณาอากาศวิญญาณัญญายตนะวิจารณาวิญญาณอกิจัญญายตนะพิจารณาเห็นว่าว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือเมว่าสัญญาณาสัญญายตนะพิจารณาทาคนไม่่อมีสัญญาคือความจําทาเหมือนไม่มีความจําอันนี้ถ้าจะฝึกก็ไปดูในสมาบัตแปด รือว่าสมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติ8อธิบายไว้ถึงปฏิสัมพิทาญาณอันนี้เราทําได้ที่ต้องมาสรุปให้ฟังก็เพื่อเป็นการป้องกันความสงสัยขข้บรรดาตานพุทธศาส,ะสะนิกชนทั้งหลายว่าบางเอิญถ้าเราจะต้องการวิชาสามขึ้นมาบ้างต้องการในพิญญาหกขึ้นมาบ้างต้องการปฏิสัมพิทายานขึ้นมาบ้างจะใช้อนุสติทําได้ไหม พราว่าวิชาดังสามรายการนี้พระพุทธโกศา,าจารย์ท่านรจนาตามแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราได้โปรดอย่าลืมนะอย่าลืมว่าแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ทรงสงเคราะห์เราไว้ในด้านกาสินสิบรายการ ว่าจะใช้เป็นสุขวิปัสสโกก็ได้เตวิชโชก,ก็ได้ชละพิญโยก็ได้ปิสัมภัทปโตก็ได้ตอนนี้หากว่าเราจะใช้เฉพาะอนุสติหรืออย่างอื่นนั่นเป็นใช่ชละพิญโยไม่ได้เพราะเราขาดอารมณ์ที่ทำให้เกิดฤทธิ์ทุกอย่างแต่ว่าจะใช้ในด้านสุขวิปัสสโกได้ในในในอนุสติสิบเตวิชโชได้ ไปสัมพัฒบิทัพประตได้ <c oughs> <c oughs> มากร็รวบรวมกำลังกันอีกทีหนึ่งเรามาสรุปกันว่าในอนุสติทั้งสิบรายการนี้จำเป็นไหมว่าที่ต้องใช้ทั้งหมดให้เข้าถึงพระนิพพานก็ขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นมันอยู่ที่กำลังใจของท่านแต่หากว่าท่าน ต้องการอนุอนอนสติทั้งสิบรายการนี้ครบถ้วนมันก็จําเป็นแต่หากว่าท่านไม่ใช้อนุสติทั้งสิบรายการครบถ้วนจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งและควบกับวิปัสสนาญาณท่านก็ถึงนิพพานได้แต่ว่าส่วนสําคัญที่สุดในอนุสติทั้งสิบรายการนี้จะขอแนะไว้ก่อนว่าจงอย่าทิ้งอนาปานุสติกรรมฐานเป็นอันขาด หรือว่าในกรรมาฐานสี่สิบทั้งหมดท่านอย่าทิ้งอนาปานุสติกรรมาฐานไม่ได้เลยแต่ก็ว่าบังเอิญใช้อนาปานุสติกรรมาฐานแล้วกรรมาฐานกองอื่นทั้งหมดที่ท่านปฏิบัตินั้นจะไม่มีอะไรเป็นผลทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตของท่านท่านอย่าลืมว่ามันจะไม่คลายอาการพุ่งสั่น อนาปานุสติกรรมฐานนี่เป็นกรรมฐานที่ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านแก่สําหรับของทุกๆท,ท่านในเมื่ออาการตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านรามีได้แล้วเราก็ทําอะไรทุกอย่างได้ถ้าจะถามว่าการฝึกฤทธิ์ในด้านกิสนสิบพระพุทธโคสอาจารย์ไม่ได้บอกไว้เลยว่าต้องใช้อานาปานุสติกรรมฐาน อันนี้แต่มาก็จะขอตอบว่าถ้ากําลังใจของท่านเข้มแข็งไม่มีอารมณ์พุ่งสร้างของจิตถ้าไม่มีอารมณ์พุ่งสร้างของจิตท่านก็สามารถจะใช้กรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามาประครับประคองคือว่าในากรกสินอย่างใดหนึ่งตั้งอารมณ์ได้ทันทีแต่ว่าท่านมั่นใจไหมล่ะ มั่นใจไหมว่าอารมณ์จิตของท่านไม่โฟงสสันอย่างสมมติว่าท่านจะจับปฐวีกสินเอาเท่าปฐวีอย่างเดียวจิตของท่านจะไม่นึกถึงอย่างอื่นท่านสามารถทำได้ไหมถ้าหากว่าท่านยังไม่เป็นผู้ทรงฌานเพียงใดท่านทำไม่ได้แล้วถ้าผู้ทรงฌานละ่ะเขาจะทิ้งอนนาปานุสติกมาทันไหม ก็ต้องตอบว่าไม่ว่าผู้ทรงฌานคนใดทั้งหมดที่บอกว่าสามารถทรงฌานจริงท่านผู้นั้นก็ไม่สามารถาที่จะทิ้งอนนาปานุสติกรรมฐานได้ถ้าทิ้งอนนาปานุสติกรรมฐานเสร็จแล้วไม่มีผลแล้วก็ตาหากว่าท่านจะมาถามท่านจะถามว่าทําไมท่านที่เข้าฌานในกระสินสิ โดยใช้พิญญาสมาบัติพิ้งให้ชั่วขณะจิตเดียวสามารถทำได้เลยก็ต้องขอตอบว่านั่นเขาพร้อมแล้วเป็นผู้จำนานแล้วเพราะเริ่มปั๊บจิตจับอารมณ์ทุกอย่างมันเข้าพร้อมกันก็ดังนี้ก็เหมือนกับที่ท่านเรียนหนังสือใหม่ๆเริ่มเรียนใหม่ๆแค่ตัวกอตัวเดียวนี้ท่านไม่สามารถจะทำได้ คือไม่ไม,ไม่ไม่สามารถจะเขียนตัวกอให้มันเป็นตัวกอขึ้นมาได้แต่ถ้าหากว่าท่านเรียนเสจนเกิดความชำนาญผ่านชั้นมัธยมมาแล้วถึงขั้นอุดมรวมกว่าว่าเรียนจบหมดเวลานี้ท่านจะเขียนอะไรล่ะถ้อยคำจะเขียนว่ายัางไงท่านไม่ต้องไปน,นึกถึงตัวสะกดตัวกรันตัวการทรงตัวว่าสอนที่ชั้นแบบไหน จยเขียนอย่างไรก็ได้ตามอธัธยาศัยทุกขณะเพราะนั้นว่าท่านสามารถจะทำได้ตามอธัธยาศัยจะเขียนได้เขียนอะไรก็ได้เขียนภาษาไทยเขียนภาษาฝรัง่งเขียนอะไรก็ได้ถ้าท่านเรียนคล่องแล้วข้อน,นี้มีประมาณชั้นใด แม้ท่านจะทรงฌานจริงๆท่านสามารถจะรวบรวมรวบรวมกําลังใจของท่านได้ภายในไม่ถึงมินาทีพอคิดว่าเวลานี้เราจะทรงฌานขั้นไหนแล้วก็ทําขั้นนั้นได้ทันทีแล้วถ,ถ้าจะถามว่าอาณาปานุสติใช่ตรงไหนบอกใช่พร้อมกันพอนนึกขึ้นมาปั๊บก็จับได้เลยต้องทรงอาาปานุสติด้วย <c oughs> เป็นอันว่านาปานุสติกรรมฐานนี้ต้องควบคู่กันกับกรรมฐานอีกสาที่เอย่างทั้งหมดมีในตอนหนึ่งองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตัดกับภาษาดีบุตรหรือพระอนุนอาจจะพลาดไปนิดหนึ่งอาจจะเป็นพระอนุนว่าน,น,าน,นันท่าดูก่อนอน,นุนแต่ถาคตเองก็เป็นผู้มากเพื่ออนาปานุสตินี่ท่านนันหลายที่มีความหลง คิดว่าสมถกรรมาฐานไม่มีความหมายนี่เคยได้ยินบ่อยๆเพราะการเจริญสมถกรรมาฐานเนี่ยไม่ใช่เป็นทางบรรลุมรรคผลมีวิปัสสนาญาณเท่านั้นที่จะบรรลุมรรคผลอันนี้อตมาไม่ปฏิเสธข้อนี้ท่านเข้าใจถูกแต่แล้วแต่ถ้ท่านก็บอกว่าสำหรับสมถกรรมาฐานไม่ขอปฏิบัติเพราะไม่ใช่ทางบรรลุมรรคผล ต้องการวิปัสสนาญาณอย่างเดียวพอฟังเข้าอย่างนี้เลยเสียวคิดว่าเป็นไปไม่ได้ <c oughs> ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ทั้งนี้พ่ออะไรก็เพราะว่าถ้าท่านไม่มีสมถกรรมฐานอยู่แล้ววิปัสสนากรรมฐานจะไปยืนอยู่กับอะไร หากว่าท่านจะมาแก้บอกว่าเวลาพิจารณากับวิปัสสนากรรมฐานไม่ได้เอากรรมฐานสี่สิบอย่างใดอย่างหนึ่งไปครบเลยหรือว่าไม่ได้ใช้มาหาติปฐานอย่างใดอย่างหนึ่งไปครบเลยใช้แต่อริยสัจสี่หรือว่าใช้แต่ขันห้าใช้แต่วิปัสสนาอย่างเก้าก็ยังต้องขอถามนิดหนึง่ง ว่าอารมณ์กําลังใจของท่านที่กําลังควบคุมอารมณ์ควบคุมอารมณ์อยู่ให้เป็นสมาธิในขณะนั้นเป็นอารมณ์ใจการควบคุมนั้นเป็นอารมณ์ของอะไรเพื่อการทรงตัวอารมณ์ใจให้เป็นสมาธินั้นเป็นสมถาภาวนาอย่าลืมนะ ขณะใดที่จิตของท่านยังพิจารณาในขันห้าก็ดีพิจารณาในอริยสัจสี่ก็ดีพิจารณาในวิปัสสนาญาณก้าก็ดีจิตที่ยังทรงตัวอยู่นั้นคือคุมจิตของท่านคืออารมณ์เดิมไม่จิตมันกระสับกระส่ายมันอยู่ในขอบเขตของอารมณ์จิตที่ต้องการจะคิดอารมณ์ที่ควบคุมจิตตัวนั้นเป็นสมถะ อารมณ์คิดคือใช้ปัญญาไขควรเป็นตัววิปัสสนานี่ขอบรรดาลท่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายโดยทนหนาจงอย่าเข้าใจผิดในเรื่องนี้เนี่ยแต่มาไม่ได้บรนดามใครแต่ว่าท่านนักฝึกปฏิบัติกรรมฐานหลายท่านด้วยกันมาปรารให้ฟังเมื่อเวลานี้บางท่านเป็นที่น่าเสียดายคราวหนึ่งนั่งไปในรถไฟ เคลื่อนรถไฟจากสถานีแตคีจะไปออทระดิตมีท่านผู้หนึ่งเป็นผู้มีอายุแล้วมันนั่งคุยเรื่องกรรมฐานท่านถามว่าท่านเคยเจริญกรรมฐานบ้างไหมที่แรกท่านถามภาษาก่อนว่าท่านบทมาแล้วกี่รรษาก็ตอบท่านบอกว่า40่สิบภรษาเสร็จท่านถามว่าเคยเจริญพระกรรมฐานบ้างไหม เลยตอบท่านบอกว่าเคยเจริญบ้างแต่ก็ไม่มากไปไห่ทำบ้างเล็กๆในน้อยพอทำพอใจสบายท่านถามว่าใจสบายมากไหมก็บอกก็สบายพอสมควรไม่มากเพราะยังไม่ได้เป็นพระอริยเจา้าคือยังไม่ได้เป็นพระอริยะขั้นสูงสุดคือไม่ได้เป็นพระพุทธเจา้า แล้วก็ยะมาตีความหมายนะว่าการพูดอย่างนี้ก็เป็นอรหันต์แล้วสิ <c oughs> ยังไม่ใช่หมายความว่าอะไรทั้งหมดคือบอกก็ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าหมายความว่าไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้านี่จะได้สบายที่สุดพระอรหรันต์ธรรมดาท่านก็สบายสบายเรื่องขันห้าแต่สิ่งที่ไม่สบายมีอยู่นิดหนึ่งที่ว่าตั้งใจจะสงเคราะห์บรรดาท่านพุทธบริษัท อย่าจะรู้อารมณ์ว่าบรรดาท่านผู้บริษัทคนใดจะเข้ามึกมักผลได้ด้วยกิริยาอย่างใดอันนี้พระอริยเจ้าธรรมดาทำไม่ได้อย่างพระมหากระสบเคยคิดจะสนองคุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งใจจะช่วยดึงได้ตอนเช้ามืดลุกขึ้นพิจารณาอาการของบรรดาสัตว์โลกว่าใครหนอจะได้บรรลุมักผลบ้างด้วยทำอะไร ทำไปแล้วก็เกิดความลำบากใจองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศั์สันดาจึงทรงเตือนบอกว่าไม่เป็นเรื่องอาการอย่างนั้นไม่สมควรย่าทำเลยกระสบมันไปมีสัยของพระพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้นภาษาวกทำไม่ได้นี่เป็นอันว่าพระหลานนั้งหลายก็ยังสบายไม่ถึงที่สุดและพระหนา์นั้งหลายก็ยังมีอารมณ์เผลอที่ไม่เผลอก็คือเรื่องของขันห้า เรื่องเขาสังขารรปเปรคายานนี่พระอา,หารหันตั้งหลายไม่เผลอแต่เผลอเรื่องอื่นมีเผลออย่างท่านพระมาหารกสบก็ยังถูกเทวดาต้มบำเพ็ญกุศลอยู่เสมอท่านปรารถนาจะสงเคราะห์คนจนแต่ว่าเทวดาบางท่านท่านก็คิดว่าท่านเป็นแค่เทวดาท่านยังไม่เจ็บพรมหรือว่าเป็นเทวดาเหมือนกันแต่บุญของเทวดาย่อมไม่สม่ำเสมอกัน เทวดาย่อมมีบุญเขาพิจารณาบุญได้การพิจารณาคือเพ่งกันในแสงสีคือความสว่างบางความสว่างของตนแต่ด้ว่าในเมื่อความสว่างของตัวไม่เท่าเขาก็แสงดงว,ว่ามีบุญญาทีการน้อยกว่าเขามีอนุภาพน้อยกว่าเขาเมื่อเป็นอย่างนี้ ท่านก็เกิดความร้อนใจเวลาที่พระมหาหิกระสบอบอกจกนิโรทัศมาบัติท่านก็แปลงเป็นคนเป็นคนจนทานมหาหิกระสบก็คิดว่าเป็นคนจนจริงจิงไปโปรดมาให้ท่านใส่บารเมื่อเวลาใส่บารลงไปแล้วจิงได้ทราบว่าท่านผู้นี้เป็นเทวดาทะมหาหิกระสบก็ตอบว่าท่านก็บอกว่าท่านเป็นเทวดาแต่ท่านก็จนเหมือนกัน เพาะว่าบริวารของท่านที่ไปเกิดใหม่มีรัศมีกายผ่องสัน่อใสามากกว่าท่านท่านก็ต้องถือว่าท่านเป็นเทวดาที่จนกว่าบริวารของท่านต้องทําบุญเพิ่มเติมนี่เป็นอันว่าท่านที่เป็นเทวดาก็ถือว่าจนพระมหากระสบทึงเป็นพระอรหานบปฏิสัมพิธายันก็ยังเผลอสำหรับอัตมาที่ตอบท่านผู้นั้นไปก็เพราะว่ายังไม่มีดีอะไรเลย <c oughs> คือพิจารณาแล้วในตัวหาอะไรดีไม่ได้ <c oughs> มันยังมีความเหนื่อยมันยังมีความหิวยังมีความร้อนยังมีความกระหายที่สบายใจบ้างเพราะข่มใจคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเท่านั้นความรู้สึกยังมีท่านก็นเลยบอกว่าผมเคยเจริญสมถาะาสามารถทำใจให้ไม่รู้สึกลมให้ใจเขาออกได้ทรงชานได้แบบสบาย แต่ต่อมาเห็นว่าสมถะภาวนาไม่ใช่วิสัยที่จะบรรลุมรรคผลจึงได้เที้ยงเสียเวลานี้ไม่เอาจเจริญแต่วิปัสนาอย่างอย่างเดียวนี่เป็นความเห็นที่พลาดไปแต่ท่านคงนั้นองคนนั้นไม่เสียหายแต่เป็นความเห็นพลาดไปท่าแนะนําคนอื่นแบบนั้นจะเป็นการเกิดให้ทําให้เกิดความเข้าใจผิดจึงถามทัานว่าเวลาพิจรารณาวิปัสนาญาณ อารมณ์ใจไม่คุมโตอยู่ได้ไหมท่านบอกว่าได้แบบสบายๆทั้่งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านใช้สมถะภ,ภาวนาจนชินจึงถามนั้นว่าอารมณ์ที่คุมใจท่านอยู่ให้สามารถพิจารณาวิปัสนาญาณได้อันนี้ท่านหมายว่าตัวนั้นเป็นอะไรเป็นสมถะหรือภาวนาท่านนิ่ง ก็เลยตอบแทนว่าตัวที่คุมอารมณ์อยู่ใหอารมณ์ที่พิจารณาวิปัสนาญาณไม่แยกตัวไปไหนรวบรวมกําลังใจได้เป็นขอบเขตอันนั้นแหละเป็นสมถะสมถะท่านยังมีอยู่ท่านกลับหันมาถามมารู้เลยบอกว่ารู้ท่านถามว่ารู้ได้ยังไงเพราะเขาบอกว่าเคยทําว่าอาการอย่างนี้เคยปรากฏมาแล้วท่านก็เลยนิ่งแล้วต่อไปท่านก็ให้คุยเรื่องวิปัสนาญาณ ก็ไม่ได้คุยอะไรมากคุยก็แต่เพียงเล็กน้อยว่าถ้าเราไม่สนใจขันห้าเสแล้วมันก็จบกันท่านหันมามองดูหน้าว่าถ้าอย่างนั้นท่านก็เป็นพระอรหันต์ก็เลยตอบท่านบอกไม่ใช่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าอย่างนั้นสําหรับอาตมานี่ยังเป็นพระปุถุชนคธนธรรมดายังกินข้าวอยู่ยังถ่ายอุจจาระยังปัสสาวะอยู่ยังไม่กล้าพยากรณ ว่าอาตามาเป็นสาวกขออองสมเด็จพระบรมโคด้านอราหันต์ร,รบันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการสรุปกันเพื่อมีความรู้เล็กๆน,น้อยด้านในด้านอนุสติกรรมฐานวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วก็ขอ,อยุติว่แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้นักศึกษาทุกท่านสวัสดี